สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ใบเตยมาทำคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อในวันนี้นะคะ อัปเดตความรู้สึกเขาตอนนี้เขาคิดเขารู้สึกกับเรายังไง และทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นแบบไหนยังไงนะคะ วันนี้เราก็มาในหัวข้อนี้กันนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพราะว่าเป็นคลิปแรนดอมนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมีความรู้สึก อธิบายไม่ถูก บอกไม่ถูก ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเรา ไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา ยังไม่รู้ทิศทางของความสัมพันธ์ว่าจะไปยังไงต่อไปนะคะสำหรับคนที่มีความรู้สึกแบบนี้อยู่นะคะ หรือว่าอยู่สถา- อยู่ในสถานะที่มันคลุมเครือนะคะ หาทางออกไม่เจออะไรอย่างนี้เนาะ ก็มาฟังหัวข้อนี้กันนะคะ ขออนุญาตโฆษณานิดนึง <laughs> โฆษณานิดนึงนะคะ ตะกรุดท้าวเวสสุวรรณนะคะ รุ่นนี้เป็นหินอาเกตนะคะ ใครสนใจก็สอบถามแล้วก็สั่งจองได้นะคะ รุ่นนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ สามเก้าเก้า นะคะ สามเก้าเก้า นะคะ ส่งฟรี แล้วก็ รุ่นนี้นะคะ เป็นเฉพาะรุ่นบางรุ่นนะ ตะกรุดนะคะ องค์พ่อ พระพิฆเนศ นะคะ สามเก้าเก้า เหมือนกัน สนใจก็สอบถามสั่งจองได้นะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ ที่เป็น Tiger Eye เนาะ รุ่นนี้จะเป็น Blue Tiger Eye นะคะ แล้วก็มี Tiger Eye สีนี้นะคะ สีน้ำตาลเนี่ย จะอยู่ที่ สี่เก้าเก้า นะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่ สอบถามสั่งจองได้เลยนะ ใครที่แบบ สนใจนะคะ อยากจะแบบว่ามีตะกรุด ใส่หรือว่าให้ใบเตยออกแบบให้พิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สั่งจองได้เนาะ ก็แล้วก็ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ จองคิวได้เลยนะ กับพี่แอดมินคอนเซปต์เดิมนะคะ ค่าครูไม่จำกัดนะคะ ตามกำลังทรัพย์ตามสะดวกเลย ทีนี้เราจะไปดูกันทิศทางของเอ่อเรื่องของคุณดีกว่า ดูก่อนว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงนะคะ เราจะเข้าประเด็นของการทำนายเลยนะ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไง ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ตอนเนี้ยที่เรามาเล่น เอ่อ แรนดอม หัวข้อนี้เนี่ย เป็นยังไง หัวข้อนี้เนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์นี้มัน มันเป็นความรู้สึกดีๆที่มันได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ ค่อนข้างรุนแรงทีเดียวนะ ความรู้สึกมันรุนแรงค่ะ เราก็ค่อนข้างอินกับความรู้สึกนี้นะคะ นะ เจ็บสิบนะคะ สุขสิบนะคะ สุขจนล้นก็เจ็บจนล้นเหมือนกันนะ ก็เป็นความรู้สึกที่ใบเตยเห็นสองด้านนะ ความสัมพันธ์ที่เป็นช้อยนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือก หรือความสัมพันธ์ที่มันมีคนหนึ่งที่รักมาก เจ็บมาก แล้วก็อีกคนที่เจ้าชู้หรือเปล่าไม่แน่ใจ มันไม่ มันก็ไม่เชิงเจ้าชู้หรอก แต่ว่าเป็นลักษณะของคนนึงไปเนิบๆช้าๆไปเรื่อยๆ อีกคนนึงค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกที่รุนแรงนะคะ ความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกรักนะคะ ความห่วงใย การถูกใจนะคะ ได้เกิดในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ อาจจะเป็นฝั่งเราที่ค่อนข้างที่จะอินกับความรู้สึกครั้งนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้ที่อินกับความรู้สึกรัก ความรู้สึกชอบ มีความหวังดี มีความปรารถนาดีให้กับอีกฝ่ายนะคะ เห็นไหมคะ สองถ้วยเนี่ยนะ แล้วก็ The Lover เนี่ยความรักได้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้แล้ว อาจจะเป็นคุณที่รักเขานะคะ หรืออาจจะเป็นเขาที่รักคุณก็ได้นะคะ ภาพมันอาจจะสะท้อน มันอาจจะเป็นพลังงานที่ตรงข้ามกันก็ได้ หรือนะคะ อาจจะเป็นเรานี่แหละ ที่รู้สึกเยอะนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้มันก็มีความเจ็บปวดอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ต้องรอเวลาเนาะ ให้ทุกอย่างคลี่คลาย แล้วก็ทุกอย่างจะต้องค่อยเป็นค่อยไป มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เอ่อเหมือนกับขอไปเรื่อยๆได้ไหม ไม่ ไม่ ไม่อยากรีบ แล้วก็มันมีคนนึงที่เคยมีปมในเรื่องของความสัมพันธ์ เจ็บหนักๆเลย เสียความรู้สึกเฮิร์ตหนักเลย หรืออาจจะเคยเป็นคนที่แบบเคยแต่งงานมาก่อน เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเลิกลาหย่าร้างนะคะ ฝ่ายหนึ่งจะเป็นในลักษณะนี้นะ เอ่อ บางท่านอยู่ในราศีเมถุนนะคะ หรือธาตุน้ำธาตุลมขึ้นมานะคะ ธาตุน้ำธาตุลมขึ้นมาอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้เนาะที่อยู่ในธาตุน้ำธาตุลมนะคะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูกันนิดนึงว่า แล้วตอนนี้เขาคิดเขารู้สึกยังไงกับเรา เราไปดูซิว่าณเวลานี้นะคะ ที่เรามาถามไพ่นี้ คนที่เรามาถามถึงเขาคิดเขารู้สึกยังไงกับเรา ใบเตยจะอ่านเท่าที่สัมผัสได้จากไพ่นะ ตอนนี้เลยนะ ที่เรามา เล่นหัวข้อนี้เนี่ย เขาคิด เขารู้สึกยังไง อืม เขาเป็นควีนดาบ โคตรดุ <laughs> เขาเฉยๆอ่ะ อุ๊ย เจ็บไหมเนี่ย เรานี่แหละเจ็บ เขาเฉยๆ เขายังไม่ได้แบบ เขายังไม่ได้แบบ อยากจะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ หรือเขาจะจริงจังกับคุณไม่ได้หรอก เพราะว่า เขาน่าจะติด ติดงาน ติดเรื่องของภารกิจบางอย่างที่เขาจะต้องสะสาง หรือเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว เป็นตัวจริงๆอ่ะ เป็นคู่จริงๆของเขา แล้วคุณมาเจอกันกับเขา แล้วมันเป็นความรู้สึก ดีๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะ ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ ความรู้สึกของเขาก็ เหมือนเขาไม่ได้โฟกัสที่เรื่องของความรักเนาะ เขาโฟกัสที่ผลสัมฤทธิ์ของการงานนะคะ มีโอกาสที่แบบว่างานของเขากำลังจะไปได้ดี กำลังรุ่งโรจน์ กำลังจะประสบความสำเร็จเลย แทบไม่มีเวลามาโฟกัสที่เรื่องของความสัมพันธ์เลยนะคะ เขาคนนี้จริงนะ คือถ้าบอกว่าชอบก็คือชอบจริงๆ ถ้าเขาเคยพูดนะ แต่ถ้าเขาไม่เคยพูด ไม่เคยบอกเนี่ย แสดงว่า เขายังไม่ได้จริงจังกับคุณมากอะ่ะ เออ ก็อาจจะคุยได้ อาจจะเป็นเพื่อนได้ เป็นพี่เป็นน้องได้ แต่เป็นแฟนไม่ได้ เพราะว่าเขาน่าจะมีคนเข้าหาเขาเยอะแหละนะคะ ช้อยเยอะ ตัวเลือกเยอะ เลือกได้ แล้วก็ คือบางอย่างเขาก็ตัดอะ ต้องว่าอย่างเงี้ย ถ้าแบบไม่จำเป็นจริงๆ แบบถ้ารู้สึกแบบ เบื่อจริงๆ เหนื่อยจริงๆ รู้สึกแบบไม่ได้อยากมีความรักอะ พร้อมจะตัดทันทีคนเนี้ย จะเป็นแบบเนี้ย มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกอินกับความสัมพันธ์มาก เป็นคนที่สเปคสูงด้วยกันได้นะ สเปคสูงเลือกเยอะเลือกมาก แล้วก็ อาจจะยังไม่ได้อินกับความรักก็ได้ <laughs> เออ ไม่ได้อินกับความรักอ่ะ คืออ่ะถ้าเป็นควีนดาบขึ้นมาเนี่ย คนคนนี้ เคยเจ็บมาก่อนนะ แล้วประสบการณ์ในอดีตเนี่ย จี๊ดจี๊ดทั้งนั้นเลย เขาก็เลยกลายเป็นคนที่มีกำแพงสูงมากๆคนหนึ่ง นะคะ มีกำแพงสูงมากๆ ถ้าถามว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณใบเตยว่า เขาอาจจะไม่ได้มาโฟกัสที่ที่เรื่องของความสัมพันธ์เท่าที่ควรนะ เขาไม่ได้มาโฟกัสที่เรื่องของความสัมพันธ์เท่าที่ควร คือถ้าเจอขอเจอของจริง ขอเจอรักแท้เลย ถ้าคุยคุยได้ แต่ถ้าให้รู้สึก แบบรักจริงๆเนี่ยยากกับคนคนนี้ จะต้องไปทำลายกำแพงเขาให้ได้ก่อน นะ แล้วไม่ใช่ว่าประเดี๋ยวประดาวคุยกันวันสองวันเดือนสองเดือนแล้วเขาจะมาอินกับคุณเลยนะ คนคนนี้ อันนี้พูดตามหลักการนะคะ อืม เขาจะเป็นคนที่ใช้เวลานานมากกับความสัมพันธ์ คือเป็นคนที่มั่นคงคนนึงแหละ มั่นคงแล้วก็ เชื่อว่ารักแท้มีอยู่จริงนะคะ แล้วก็เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตโชคชะตา นะ แต่จะโฟกัสที่การกระทำมากกว่าคำพูด อาจจะมีคำพูดที่ดูสวยงามสวยหรู แต่ไม่ได้ไปมีอิทธิพลอะไรกับเขามากหรอก เพราะว่าคนคนนี้มองที่การกระทำเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเคยเจ็บมากๆมาก่อนน่ะ คนที่เคยเจ็บมากๆมาก่อนเนี่ย ก็ย่อมกลัวเป็นธรรมชาติ กลัวเป็นธรรมดาว่าเออ มันจะรู้สึกไม่ดี มันจะรู้สึกแย่ หรือเราอาจจะโดน หักหลัง หรืออาจจะโดนทรยศได้ คือมันก็เป็นความกลัวของมนุษย์ต้องว่าอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าถามความรู้สึกหรอ ใบเตยว่าตอนนี้ถ้าความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณ ถ้าคุณเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ช่วงไหนเวลาไหนก็ตาม เขาก็รู้สึกดีกับคุณแหละนะคะ รู้สึกดี รู้สึกเออ ก็ถูกใจนะ แต่ว่ามัน มัน มันยังเป็นความรู้สึกที่มัน มันไปต่อยังไม่ได้ เพราะว่าสภาวะแวดล้อมนะคะ การงานนะคะ หรือว่าชีวิตของคนคนนี้ ไม่ ไม่ได้อยู่กับเรื่องของความรักอย่างเดียว ความรักไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต แต่คนคนนี้จะมองทุกๆมิตินะ เรื่องรักก็มองแหละ เรื่องการเงินการงานก็มอง เรื่องครอบครัวก็มอง คือเขา แบ่งสัดส่วนทุกสิ่งทุกอย่างให้มันลงตัวได้ โดยที่เขาไม่ได้อินกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปนะคะ เพราะว่า น่าจะเคยมีปมมีประวัติเรื่องความสัมพันธ์มาก่อน หรือตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้โสด ไม่ว่าคุณจะรู้สึกดี รู้สึกชอบเขามากแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถที่จะไปต่อกับคุณได้ อาจจะเป็นลักษณะของการที่เขาตัดคุณออกจากชีวิตเลย แล้วอยู่เงียบๆ แล้ว แล้วยอมเจ็บอ่ะ หรือนะคะ ถ้าเขาไม่ได้ตัดคุณออกจากชีวิต เขาก็อาจจะคุยกับคุณบ้าง ประปรายนะคะ ก็ไม่ได้ให้ความหวัง แต่ว่าก็คุยในลักษณะของการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาได้ ซึ่งเขาไม่ได้แบบ ไม่ได้อยากทำให้ใครเสียใจ ไม่ได้อยากทำให้ใครแบบผิดหวังเจ็บปวด แล้วก็เขาคนนี้เนี่ยไม่ได้อยากให้ใครเอาความคาดหวังมาฝากไว้ที่เขา เขาจะเป็นคนที่ระมัดระวังมากๆ ไม่ได้อยากให้ความหวังใคร แล้วก็ไม่อยากให้ให้ใครมาหวังอะไรกับเขามากมาย ต้องว่าอย่างเงี้ย เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็ว คนนี้เดินเร็ว พูดเร็วด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตเป้าหมายชัดเจนนะคะ คือแม้ตัวเองจะเจ็บปวดน่ะ แต่ยังสามารถที่จะก้าวเดินต่อไปได้ อาจจะมีคนที่อยู่ในลักษณะของราศีเมถุนน่ะ แล้วก็ธาตุน้ำขึ้นมาชัดเจน ธาตุไฟธาตุลมขึ้นมาบ้างนะคะ โอเค ทีนี้ลักษณะของความรู้สึกของเขาก็ ยังกักกักอยู่นะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เทมาที่คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ถ้าถามว่าคุยกันได้ไหม คุยกันได้ เขาก็ยังไม่ได้แบบ เออ บางคนอาจจะเงียบไปแล้วก็มีนะ ในความรู้สึกใบเตยว่ามันมีบางคนที่เงียบไปแล้วก็มีนะ เอ่อ หรือบางคนยังคลุมเครืออยู่นะคะ ทีนี้เราไปดูกันต่อแล้วทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นยังไง อืม กำหนดไม่ได้หรอกค่ะ บอกไม่ได้เลย ความลับสวรรค์ โอ้ย นะ แล้วแต่โชคชะตาเลยนะคุณ ลุ้นเหมือนถูก เหมือนจะถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อืม ไพ่มันก็ไม่ได้ขึ้นมาเนาะ ว่าเรากับเขาจะไปต่อแบบไหนอะ เหมือนมันต้องดูไปนานๆอะ เออ ไปเรื่อยๆ แล้วบางอย่างมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณนะ คุณ คุณไม่สามารถไปควบคุมหรือ คอนโทรล ความสัมพันธ์นี้ได้ ถ้าไปต่อแบบ แบบฝืน <laughs> ก็จะเป็นรักซ้อนอะ อืม อาจจะเป็นรักซ้อน คุณอาจจะเจอพ่อม่ายแม่ม่าย หรือคุณเองอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะมาฟัง บางคนอยู่ในราศีธนู ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีกุมนะคะ อืม ถ้าไปต่อตอนนี้นะ เอา เอาแบบที่แบบอ่านตามไพ่เลยก็คือมันจะเป็นรักซ้อนอะ เออ รักที่จะต้องเลือก มีช้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าในอนาคตเนี่ย ตอบไม่ได้นะคะ ตอบไม่ได้ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเขากำหนดมาแล้วอะ เออ มันก็ยังไม่ได้เป็นลักษณะของการหันหลังให้กันนะ แต่มันมีความเครียดในความสัมพันธ์ด้วยนะ อืม ยังไม่ได้หันหลังให้กัน ยังไม่ได้จบอะ แต่ว่าถ้าถามว่าจะไปต่อยังไง ยังไม่เห็นทิศทางนะ ถ้าเป็นมันก็จะยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ แล้วก็มันเป็นแนวรักซ้อนรักสามเศร้า มันมีความรู้สึกที่มันซับซ้อนอะ อืม มันซับซ้อนแล้วก็ อืม สตันไปแล้วนะคะ นั่นแหละนะ มัน มัน ทิศทางมันมีคนหนึ่งที่อีโก้สูง ทิฐิสูงนะ แล้วก็เอาแน่นอนกับเขาไม่ได้อะ แต่ถ้าถามว่ามันก็พอจะมีหวังไหม ก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แหละนะ ก็พอที่จะมีหวังอยู่ แต่มันก็ยังไม่ใช่ความหวังที่ใบเตยอยากจะให้คุณไปทุ่มเทมากเนาะ เอาจริงๆก็คือถ้าเราเลือกที่จะรักจริงๆอะนะ โดยที่เราไม่ได้ไปคาดหวัง เป็นความรู้สึกที่รักแบบไร้ข้อผูกมัด ไร้เงื่อนไข คุณจะมีความสุขนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคาดหวังว่าคนคนนี้จะต้องมาคู่กับฉัน เราจะต้องลงเอยด้วยการแต่งงานเป็นแฟนกันอย่างเงี้ย บอกเลยว่าทุกข์ใจ ทุกข์หนักมากด้วย อ่า ทีนี้มาดูกันคำแนะนำสำหรับคุณ คำแนะนำสำหรับคุณ ยังไม่ใช่จังหวะที่เราจะต้องไปแบบ ยังไม่ใช่จังหวะที่เราจะต้องแบกดาบไปสู้ เข้าใจไหมคะว่า เนี่ยสี่ดาบเนี่ย ยังไม่ใช่โมเมนต์ที่แบบคุณจะต้องยกดาบขึ้นสู้ ขึ้นฟาดฟันอะไรอย่างเงี้ย แต่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง เก็บเกี่ยวประสบการณ์ หรือคุณจะต้องรู้นิสัยใจคอ ของกันและกันมากกว่านี้ คือจะต้องเรียนรู้นิสัยกันอะ แล้วก็ เหมือนคุณยังเห็นแค่ด้านด้านหนึ่งของเขาเท่านั้นอะ คุณยังไม่ได้เห็นทุกๆมุมทุกๆด้านของคนคนนั้น แล้วคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเสียใจนะคะ ในเรื่องของความรัก เขาไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดคุณ หรือไม่ได้รู้สึก ไม่ชอบคุณนะ แต่เขาไม่สามารถที่จะมา โฟกัสนะคะ ที่เรื่องของความสัมพันธ์อย่างเดียวได้ หรือไม่สามารถที่จะเอาเวลาส่วนหนึ่งของเขาเนี่ย มาสร้างความชัดเจนกับคุณได้ คุณก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกแย่กับคุณ ไม่ได้รู้สึกไม่ดีกับคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณพยายามแล้ว ถ้าคุณเต็มที่แล้ว ก็จงมีความสุขเถอะค่ะ นะ เขาไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียดคุณ หรือไม่ได้รู้สึกกับคุณในเรื่องที่มันเป็นด้านลบนะคะ แล้วคุณก็อย่ามา น้อยใจ เสียใจ หรือว่ารู้สึกผิดหวังเลยนะคะ คือเขาก็อยู่ของเขาแบบนั้น เราก็อยู่ของเราแบบนี้นะคะ มองทุกอย่างด้วยด้วย เหตุผลนะคะ เราจะไม่มองแบบสุดโต่งแบบซ้ายจัดขวาจัด แต่ให้เรามองกลางๆนะคะ คุณกับเขายังเป็นเพื่อนยังอยู่ในความสัมพันธ์ได้นะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพยายามจะไปยัดเยียดตัวเองให้กับเขา หรือพยายามที่จะไปให้เขาโดยที่เราให้ในที่นี้ก็คือความรู้สึกบางอย่างที่มันมากเกินไป จนทำให้เขารู้สึกอึดอัด เขาอาจจะวิ่งหนีคุณไปได้นะคะ เพราะฉะนั้น เอากลางๆพอประมาณไม่ซ้ายจัดขวาจัดไม่สุดโต่งจนเกินไป รู้สึกได้พอประมาณนะคะ ก็คือ คุยกันได้พอประมาณ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปยัดเยียดตัวเองให้คนอื่นหรอก เพราะว่าตัวเราเนี่ย มีคุณค่าอยู่แล้วนะคะ เลือกที่จะรักได้อย่างมีสตินะคะ เอาแบบไม่คลั่งมากอะ รักอย่างมีเหตุมีผล แล้วคุณจะรู้สึกว่าเออนะ มันก็ไม่ได้แย่หรอกความสัมพันธ์เนี้ยนะ มันก็ยังมีอะไรที่มัน ยังพอที่จะทำให้เรายิ้มได้อยู่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าตีอกชกตัวว่าเราไม่คู่ควร เรามาเจอเขาช้าเกินไป หรือความสัมพันธ์นี้เรานี่แหละที่มันไม่ดีนู่นนี่นั่น อย่าโทษตัวเองเด็ดขาด เพราะว่าทุกๆคนนะคะ มีคุณค่าในตัวเองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถที่จะเติมเต็มให้ความสุขตัวเองได้จนล้นจนเต็มแล้ว เราเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้เช่นกัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปทำให้เขา แล้วเราไปคาดหวังว่าเขาจะต้องเห็นความดีความงามของเรา ไปทำดีกับเขา แล้วแบบ เขาจะต้องเห็นว่าเราเป็นแบบนั้นแบบนี้ คือคุณจะต้องทำด้วยความรู้สึกที่มันเป็นการให้จริงๆแบบที่คุณไม่คาดหวังอะ เมื่อไหร่ที่คุณเติมตัวเองจนเต็มแล้ว คุณจะสามารถเติมให้คนอื่นได้แบบที่คุณไม่รู้สึกว่าขาดแคลน ไม่ได้รู้สึกคาดหวัง แล้วคุณจะใจฟูมากๆ ใจพองโตมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องไปพิจารณาก็คือความรู้สึกของคุณนั่นแหละว่า เราอยู่ตรงกลางไหม เราคาดหวังมากเกินไปหรือเปล่า หรือตอนนี้มันเพิ่งเริ่มต้นหรือเปล่า มันยังไม่ใช่จังหวะที่เราจะต้องไป เดินหน้าอย่างเดียวอ่ะ เออนะ คือเราจะต้องรู้จัก รู้จักเหมือนกับช่องทางที่จะเข้าหาคนคนนั้นด้วยนะคะ เอาเป็นว่า เราเองเนี่ยอยู่ในจุดที่มันดีอยู่แล้วแหละนะคะ อยู่ในจุดที่มันดีอยู่แล้ว ถ้าเราจะรู้สึกดีกับใครมันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก หรือการที่คุณจะรู้สึกรักใครสักคนมันก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ รู้สึกทุกข์ใจ ใจมันขุ่นมันมัว แสดงว่าคุณเดินไม่ถูกทางนะ คุณดูง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำ เราพูด หรือเราแสดงความรู้สึกออกไป หรือเรา หรือเราให้อะไรเขาไปแล้วเรารู้สึกว่า เออ เรา เราก็ไม่ได้ทุกข์ใจนะ เออ ใจมันดันพองโต มันจิตใจมันเบิกบาน ก็นั่นแสดงว่าไปถูกทางนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบคุยกับเขาแล้วเรารู้สึกทุกข์ใจอ่ะ โอ๊ย เราเดาเขาไม่ถูกเลย นู่นนี่นั่น มานั่งกังวลใจ มานั่งเครียดอันเนี้ย ไม่ถูกนะคะ คุณ คุณน่าจะกำลังเดินทางที่เหมือนไปทางที่มันไม่ถูกอ่ะ เพราะฉะนั้นกลับมาจูนจิตจูนใจของตัวเองให้ดีนะคะ เติมตัวเองให้เต็มก่อน แล้วก็ให้ออกไปโดยปราศจากเงื่อนไขนะคะ ก็มันมีหลายรูปแบบเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์ ใบเตยก็หวังว่าคุณจะสมหวังกับรักครั้งนี้นะคะ แล้วก็ขอให้คุณได้เจอคนที่ใช่ เจอคู่แท้ของคุณจริงๆนะคะ ก็เจอกับใบเตยคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ